Audio Jungle.
ขอเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่เป็นชาวพุทธ อาตมาภาพพระอาจารย์ฤทธิ์รากูลสุทธิธมโม เจ้าสำนักสำนักสงฆ์นาผูกเปล หรือสถานที่พญางูกายลูกแก้วหลวงปู่ทวดตอนวัยแบเบาะหมู่ที่เจ็ด ตำบลชุมพลอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา ด้วยดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ก็ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมมีแต่ความสุขความเจริญความก้าวหน้า และยุคนี้เข้าช่วงโรคระบาดยุคโควิดก็ขอให้ทุกคนทุกท่านใช้ชีวิตกันอย่างไม่ประมาทมีสติสัมปชัญญะอยู่ทุกเมื่อ ก็มีเกร็ดธรรมะเล็กๆไว้ฝากญาติโยมทั้งหลาย ก็ขอให้ทุกท่านคิดดีพูดดีทำดีปฏิบัติดีไปสู่หนทางที่ดีด้วยศีลสมาธิปัญญาของธรรมะของ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคู่บ้านคู่เมืองด้วยเดชของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระสยามเทวาธิราชหรือสมเด็จพระราชมุนีสามีราม คุณูปมาจารย์หรือหลวงปู่ทวดและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่สถานที่สำนักสงฆ์นาผูกเปลก็คือท้าววิรูปักษ์หรือพญางูที่กายลูกแก้ว จงดลบันดาลให้ญาติโยมทั้งหลายเจอเจอสิ่งที่เป็นมงคลกับชีวิต ทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้รุ่งโรจน์โชติช่วงเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าจะคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ถูกต้องตามกระลองกลองธรรม ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่าน ได้สมตามความปรารถนาด้วยเทอญเจริญพร